ตั้งแต่ที่เธอเข้ามา ก็ทำให้ฉันรู้ว่า บ้านของฉันมันยัง ไม่สมบูรณ์
อืมมีปลายตามองอ่ะ
ที่ตรงนี้
เออแอลอ่ะ
ยัง ขาดอะไรไป ประตูกำแพงของบ้านนี้บอกกับฉัน ว่ามันต้องการให้เธอมาอยู่ตรงนี้
สวยด้วย
หน้าต่างมันโหยหาเธอ โต๊ะตัวนั้นมันเรียกชื่อเธอ เธอได้ยินไหมเสียงของความ ในใจ
โอ
ที่สะท้อน้ในบ้านหลังนี้ นั่นแหละครับ
โอ้ยมีความหมายมากเลยอ่ะ
พี่นัท คนลุกเลย
พี่ขอตั้งชื่อเพลงให้
อะไร
ว่า
ชื่อเพลงว่าแม่บ้าน
เฮ้ยเมื่อกี้กำลังคิดอยู่เลยว่า
โอ้โห
นี่ ไอ้ที่ไหนว่าไอ้ที่อะไรรู้ไหม
แต่งมาซะโรแมนติก
เธอคือคนใช้ เนี่ยมันเรียกให้ไปเช็ดโต๊ะได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
บ้านหลังนี้เนี่ยมันใหญ่มากเพราะฉะนั้นการดูแลยังไม่ทั่วถึง
เออ ใช่เพราะว่าตั้งแต่เข้ามายังไม่เห็นแม่บ้านของพี่ณัฐเลย อ๋อ
อันนี้เราล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเอาจริงๆคือยังไม่มี
อ๋อ เออเออ
ครับ
เลยใช่ไหมคะตอนนี้
ตอนนี้โสดมากครับร้อยเปอร์เซ็นต์มาก
โสดสนิทเลย
แต่โอเคใช่ไหมพี่ณัฐ
ก็
โอเคไหม
อ่ะสมมติสมมติสมมติว่าถ้าเรามีอะไรเงี้ยมีแฟน
<laughs>
เออ
มีคนรู้ใจอยู่เงี้ยสิ่งอะไรที่เรารู้สึกว่าเราอ่อนไหวกับการคบกัน
ครับ เอ่อเอาเอาสิ่งที่ชอบก่อนแล้วกัน ถ้าถ้าถ้าชอบในคนคนหนึ่งจะชอบคนเก่งอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
ชอบคนที่คือไม่ได้ต้องเรียนเกรดสีอะไรอย่างงี้นะ แต่ชอบคนที่แบบมีความมุ่งมั่น เหมือน เรารู้สึกว่าคนที่จะอยู่ด้วยกันได้ มันต้องเป็นแรงบันดาลใจเป็นพลังบวกให้กันและกันอะไรเงี้ยครับมันถึงจะ
อืมค่ะ
อืม
อยู่ด้วยกันได้นานอะไรเงี้ย
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ชอบ
เออเป็นทัศนคติบวกอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
อืม
อะไรที่รู้สึก
แต่ ที่ไม่ชอบก็คือแบบ
ไม่ชอบ
คนที่แบบงองแงงอ่ะเออเออเด็กน้อยอะไรเงี้ยถ้าเราคุยกับใครเราอยู่กับใครแล้วเรารู้สึกว่า
เด็กน้อย
เราได้พลังเพิ่มจากเขาอ่ะคนนั้นแหละก็คือใช่แต่ถ้า
อืม งั้นขอให้อ่าสิ่งเติมเต็มนะคะให้มาเติมเต็มของณัฐให้สมบูรณ์
อืม ใช่
สา
โดยเร็ววันนะค
อ๋อเนอะ
ธุสาธุครับ
ะ
นะคะแต่ว่าจริงๆพี่ณัฐก็หลายๆอย่างเชื่อว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเต็มและสมบูรณ์อยู่แล้วนะคือเท่าที่เห็นคือจากเราได้เดินดูบ้านได้เดินอะไรอย่างเงี้ยเนอะมีอ่ะดนตรี
อืม
ก็แต่งได้เวลาว่างเราก็ทำ
ใช่
ดนตรี
ตรงนี้ได้
ครับ
กีฬาหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่อีกอีกเรื่องนึงที่ที่เชียร์ก็เพิ่งรู้ก็คือเนี่ยที่อยู่ตรงหน้า
คือ ทำไมอ่ะ
พี่ณัฐคะ
<laughs> นี่เป็นรูปวาดเองครับ
เอาจริงเหรอ
ก็ วาดการ์ตูนวันพีซนี่แหละครับการ์ตูนที่ชอบ
แอบถามเนี่ยเลยแบบงงว่า
คือ
พี่ณัฐวาด
พี่ที่พี่ไม่ถามพี่นึกว่าเป็นของสะสมของเขา
<laughs> ใช่อันนี้วาดเองนี่วาดเอง
วาดเหมือนมาก
ก็คือผมตอนสมัยเด็กๆอะครับก่อน
ค่ะ
ค่ะ
ที่ฝันจะเป็นนักร้องอะคืออยากเป็นนักเขียนการ์ตูนก่อนเลย แล้วก็
ค่ะ
อืม
เลยชอบชอบวาดพวกการ์ตูนอะไรอย่างงี้เรื่อยมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่นี้เหมือนมากจริงๆนะคะถ้าถ้าได้เห็นรายละเอียดเนี่ย
อันนี้คือ เรามันคือการ copy shot ในการ์ตูนหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ อันนี้คือผมจะสมมุติผมจะอยากวาดตัวเนี้ย
ค่ะ
ผมก็จะ Google หารูปตัวเนี้ยแล้วก็ดูมันหลายๆรูป แล้วก็เหมือนจับ
อ่าฮะ
feel มันว่าคนเนี้ยเออหน้ามัน
จับ feel จับ
อ๋อ
ประมาณเนี้ย
character
คือไม่ใช่วาดเหมือนจากรูปนี้รูปเดียวเลย
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
อ๋อเราเท่ากับว่าเรา
อ๋อ
รูปพวกนี้จะไม่จะไม่มีรูปที่มีอยู่แล้วเลยครับ
ออกแบบดีไซน์เอง
อ๋ออย่างนี้ก็คือเป็นเป็นอิริยาบถของมันใหม่เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เป็น act ใหม่หมดเลย ใช่ครับใช่ครับ
ทำไมมีความ
เฮ้ย
อืม
สามารถเยอะอย่างเงี้ย ที่รู้สึกว่าตอนนี้งานที่ณัฐถนัดเนี่ยเป็นงานเกี่ยวกับด้านวงการบันเทิงเกี่ยวกับศิลปะหมดเลย
อืม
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 แล้ววิชาที่เรียนจากฮาร์วาร์ดมา
เศรษฐศาสตร์
<laughs> เศรษฐศาสตร์
เศรษฐศาสตร์เนี่ยมันได้ใช้บ้างไหมอะคะ
เออได้จับต้องบ้างไหมพี่
จริงๆมัน มันได้ใช้นะครับมันได้ได้ใช้ตั้งแต่ก่อนเข้าวงการเลยด้วยเพราะว่าผมเคยไปทำ
ค่ะ
screen test ที่แกรมมี่ไม่ได้ หลายครั้งสองครั้ง
หลายครั้งด้วย
สองครั้ง
อ๋อไม่ใช่ว่าอยู่ๆมาแล้วปุ้งเป็นนัดนี่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ใช่คือเคยทำ screen test ที่แกรมมี่ไม่ได้แล้วก็เอ่อก็ท้อไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าตอนมันมีตอนที่กลับไปที่ฮาร์วาร์ดแล้วครับมันก็เนี่ยแหละหลักเศรษฐศาสตร์มันก็สอนให้เราคิดว่าเฮ้ย
ค่ะ
ถ้าแค่นั้นมันไม่พอเราต้องเพิ่มมูลค่าให้ตัวเองดิอะไรเงี้
อืม
อ๋อ
ยก็เลยก็เลยเริ่มลองหัดแต่งเพลง
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยที่เรียนฮาร์วาร์ดอะไรเงี้ยครับมันก็เลยเหมือนเหมือนเราเพิ่มความสามารถอีกอย่างให้ตัวเองอะไรเงี้ยคือถ้า
อืม อืม
ค่ะ
สมมติบางคนเขามีแค่ข้อหนึ่งข้อสองเราก็มีข้อสามอะไรอย่างเงี้ย
มีสามมีสี่ไป
อ
เออคืออย่างเงี้ย
เรื่อืยๆ
ม
คือผมรู้สึกว่าคนเรามันต้องเพิ่มมูลค่าตัวเองให้ตัวเองเรื่อยๆอ่ะมันถึงจะเป็นถึงจะทำให้เป็นที่ต้องการได้มากขึ้นเรื่อย
อืม เป็นที่ต้องการได้
แสดงว่าอันนี้คือแบบพี่นัทเป็นคนที่ตั้งใจแล้วต้องทำให้ได้อะไรอย่างนี้เลยไหมคะ
ๆจริงๆแล้วก็ อีกอย่างก็คือเอ่อคนเขาจะชอบถามผมว่าเอ้ยดูแลแฟนคลับยังไงอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆถ้าถ้าพูดพูดจริงๆคือผมจะไม่มีเคล็ดลับเหมือนคนอื่นเลยนะไม่พาไปกินข้าวไม่ได้ใกล้ชิดอะไรอย่างนั้นเลยครับแต่ผมใช้หลักเศรษฐศาสตร์อีกเหมือนกันอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
เศรษฐศาสตร์มันเหมือนแบบถ้าเราลงทุนอะไรกับอะไรไปสักอย่างเราต้องอยากได้กำไรอะไรเงี้ยครับเราก็มองว่าเหมือน
อืม
แฟนคลับแฟนเพลงเนี่ยเขาคือคนที่มาลงทุนกับเราลงทุนด้วย
อืม
แรงทรัพย์บ้างในการสนับสนุนผลงานหรือ
อืม
กว่าจะเดินทางมาหาเรากว่าจะอะไร
ลงทุน อ่า ลงทุนด้วยความรักอะไรอย่างเงี้ยครับ
กว่าจะได้เจอเพราะฉะนั้นสิ่งที่
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่ง
เราจะให้เขากลับ
สิ่งที่เราให้เขากลับคือเราต้องเป็นเราต้องเป็นกราฟที่มันโตอ่ะ มันกราฟที่โตขึ้นเราต้องเป็น
อืม
อืม
กราฟที่มันพัฒนาไม่ใช่หยุดอยู่กับที่อะไรเงี้ยครับสร้างผลงานให้
อันนี้เห็นเหมือนกัน
เนอะ
มันดีขึ้นเรื่อยๆ
เนอะ
อืมเขาถึงจะรู้สึกได้ว่าไอ้สิ่งที่เขาลงทุนไปมีความหมายอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
ความเป็นตัวของตัวเอง
อ่าฮะ
ครับ
สำหรับคำว่าณัฐ ศักดาทรเนี่ย
กีฬาเพลงเอางี้เลยกันนะ
กีฬา เป็นนักกีฬาอ่ะเป็นนักกีฬาเพลง
กีฬาเพลง อ่ะอ่ะนี่ก็ได้ วาด
วาด
วาดรูปวาดเขียนค่ะอันไหนเป็นณัฐ
นักวาดรูปอ่ะอะไร
ศักดาทรที่สุดในสามอย่างนี้เลือกยากเลือกยาก
เอาจริงๆมันคือมันคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในสามอย่างนี้คือผมรู้สึก
อืม
ยังไงบ้างคะยังไงบ้าง
ว่า คือคือเมื่อก่อนอ่ะผมรู้สึกว่าผมอยากแค่ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่พอพอได้มาร้องเพลงแล้วเอ่อผมรู้สึกว่าสิ่งที่มีคุณค่าที่สุดของอาชีพเนี้ย มันมันกลับไม่ใช่ moment ที่อยู่บนเวทีนะอันนี้สำสำหรับผมนะนักร้องคนอื่นอาจจะมองไม่เหมือนกันแต่สำหรับผมมันคือ moment ที่เหมือน เราได้ได้สร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นน่ะเออได้ได้เอาได้มาอยู่ตรงเนี้ยแล้วได้ใช้เรื่องชีวิตของเราให้คนอื่นเขาเขาดูแล้วเขาเรียนรู้เขาได้แรงบันดาลใจได้พยายามตามความฝันบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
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 เอออันนี้คือคือจุดที่มีค่าที่สุดของอาชีพนี้สิ่งที่อยากทำที่สุดคือ อยากเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจอ่ะไม่ว่ามันจะเป็นผ่านงานเพลงเอ่องานวาดรูปหรือแม้แต่การไปวิ่งหนึ่งวันก็ตามอะไรเงี้ย
อืม อืม
ค่ะ
คนที่เขาเวลาผมเห็นผมไปวิ่งมาแล้วผมเห็นคนคอมเมนต์ว่า เฮ้ยเนี่ยพี่เป็นไอดอลในการออกกำลังกายของผมเลยคือมันคือแบบ อันนี้มันคือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันมีความหมายไอชีวิตคนเรามันจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อเราทำให้ชีวิตคนอื่นได้มีคุณค่าเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย
โอ้โ
และทั้งหมดเนี้ยเชื่อ
เออ
ห
ว่าก็เป็นสิ่งที่แฟนคลับหรือน้องๆเพื่อนๆทุกคนพี่ๆรักณัฐ ศักดาทร
จริงแหมวันนี้นะคะได้อะไรเยอะเลยนะนอกจากได้ดูบ้านสวยๆขอบคุณด้วยพี่ณัฐที่ให้
มาก
ครับยินดีมาก
เปิดมุม exclusive ให้กับที่นี่หมอชิตแล้วก็ขอบคุณที่แชร์อะไรหลายๆ อย่างให้เรา
Soft opening ขอบคุณที่มานะครับ
ขอบคุณมากๆ
ค่ะขอบคุณนะ
<laughs> ขอบคุณ
ค่ะ
คะขอบคุณค่ะ
มากครับขอบคุณครับ
เล่นต่อไหมเล่นต่อไหม
เอาละเล่นต่อละ
เล่นต่อไหม
เฮ้ยยังยังนี่ยังคาใจกับการ์ตูนขอไปดูด้านนี้ก่อนนะ
เล่นอะไรต่อ
เออ
<laughs>
เก่งอ่ะ
ในชีวิตก็โชคดี
เย
เดี๋ยวนะ
้เลิกกองแล้วนะครับ
นี่ไม่ได้เตรียมตัวที่จะมาด้วยใช่ไหม
โอ้โหนี่
ดูนะคะดูดู
<laughs> โอ้โอ้โอ้
อ้าว
อ๋ออ๋อ
อา
มือถือ มีทั้งกล้องมือถือด้วย
<laughs> ตอนนี้ได้ข่าวว่า
อ่ะ
เรามีงบเหลือจากพี่ดูนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปใช้หาของลำๆกินกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้
เออ ไปไปไป
สาวเมืองกรุงสองคนพาหนุ่มเหนือแอลตลาด
เอล
แอลกาดแอลกาด
แอลกาดเหรออ๋อกาดคือตลาดเหรออ๋อแอลกาด
หาของลำๆกินกันนะครับ กาดแม่นแม่นแม่น
แมนแล้วเออ
แอลกาดเจ้า
หลายภาษา
ครั้งหนึ่งในชีวิ
หมวกค่ะหมวก
เอาแล้วนะฮะ
อ๋อ
ได้ของกันนะครับ
ใส่อย่างนี้ก็ดูแบบ อุ้ยตายโอ้ยตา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 ยโอ้ยดูดูเอากล้องมาค่ะเอากล้องมาค่ะ
เท่าไร อาจจะยังคิดถึงจนเผลอเสียใจ ฉันได้รักเธอ
น้ำสดเฮ้ แก้วแรกเป็นของเชียร์
ปฏิทินเปลี่ยนฉันและเธอแค่
เอาชุดหนึ่งค่ะ
ผมเอาเผือกอันนึงครับ
รุ่นวันนี้
จะมีภาพของเธอ
ยี่สิบห้า
อ่ะเหลือเผือกเหลือเผือก
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เป็นอันเนี้ยแต่เป็นทอด
อ๋อ
ขอชิมด้วย
เอ
อืม
ได้ของกินคนละอย่างแล้วค่ะผม
ตอนที่ซึ้งใจ แม้จะต้องจบไป นานนานเท่าไรยังสำคัญ
ต้องบอกว่าชอบอะไรไร้สาระมากกว่า
คุณนุ่นวรนุช
ซื้อให้เพื่อนสามีเกิดวันเดียวกับโดเรมอน
คุณนุ่นวรนุช อ๋อ
อ๋อ
เธอ ครั้งหนึ่งใน
มีคนตัดผมด้วย
เฮ้ย
พี่นุ่นกับเชียร์อยากตัดผมไหมครับ
อะไรคะตัดผมที่ไหนคะ
เนี่ยครับ
เฮ้ย
ตัดกระจงนี้เลยเหรอคะ
เท่าไหร่คะตัดผ่มคิดไงคะ
นี
สามร้อย
สามร้อย
ตัดอย่างเดียวแล้วก็เซ็ตด้วย
อ๋อ โอเค
ทำได้ทุกทรงเลยป่ะครับ
ยังไม่เห็นอะไรสักอย่าง
นี่ไง
ที่สวยงาม
ข้าวเหนียวก่อนเลยนะเอา
ข้าวเหนียวเด้อ
ปิดครับ
ทับทิมกรอบ
นี่ของโปรดเลยครับ
พี่ณัฐได้มาอย่างนี้บ้างไหมคะเนี่ย
จริงๆก็จะมีแบบเหมือนเวลาเราไปทำงานแล้วแบบ ที่ไหนที่มันใกล้ตลาดก็จะได้มาเดินบ้างครับ
อ๋อ
แต่ปกติก็ไม่ไม่บ่อยนะ เพราะเวลาเราทำงานเสร็จมันก็จะดึกแล้วไง มันจะเพลียแล้วก็แบบกลับบ้านสลบ
เออจริงจริง <laughs>
อือหือ
นี่เป็นกะทินะครับกะทิใช้น้ำตาลไม่ใช่น้ำตาลทรายนะครับใช้น้ำตาล
อันนี้น่ากินอ่ะกะทิ
อืมค่ะ
เสียดายสักวินาที ชีวิตได้
โอ้นี่นี่
เฮ้ย
โคราชส้มตำปูม้า
โอ้ร้านนี้น่าโดนนะครับ
เฮ้ย
นี่คืนนี้ขายแบบกี่รอบคะเนี่ย
โอ้โห
<laughs> ซูมแล้วนะซูม
ขายยันเที่ยง
โอ้
แล้ว
คืน
ยซูมเลยอะ
ดูสินี่สดๆเลยนะกลืนกลืนเกลือกเกลือก
ดูท่าจะไม่พร้อมทำงานกันแล้วนะครับ
เออเราว่าจริงๆเราเลิกถ่ายดี
เราเลิกถ่ายกันเถอะ
เราเลิกไหมฮะ
ไหม เราเรา bye bye กันก่อนดีกว่านะ
ขอเวลาส่วนตัวแล้ว
โอเคเราขอเวลา
ลา
นะฮะ
ส่วนตัวทานก่อนนิดนึงนะคะนะคะ
ก่อย
ไปกิน ก่อนเนอ
bye bye นะคะปีดปีด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แล้วป้ากันไหมครับ บ๊ายบาย
ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง เจ็ด นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ